สวัสดีครับนักเรียน วันนี้คุณครูอาคมจะมาสอนนักเรียนเรื่องของการใช้ดินสอ อี อี ไล่น้ำหนักค่าความเข้มของดินสอนะครับลูก อันนี้คือดินสอ อี อี ของคุณครูนะครับเด็กๆ นักเรียนสังเกตดูลูก คุณครูอาคมเหลาให้ไส้ดินสอยาวนิดนึง เพื่อสะดวกในการไล่น้ำหนักนะครับลูก สะดวกยังไงเด็กๆมาดูนะครับ อ่า อันนี้คือการไล่น้ำหนักลูก จากเข้มไปหาอ่อน จากอ่อนไปหาเข้มสุดๆนะครับลูก วิธีการทำนะครับเด็กๆ ให้นักเรียนวางดินสอลงไปครับลูกนะครับ วางแบบนี้ แล้วนักเรียนยก เห็นไหมลูก ยกขึ้นมานิดเดียว ไส้ดินสอจะเป็นปื้นแบบนี้ลูก สังเกตไหมครับ มันจะแปะอยู่ ถ้าเด็กๆจับแบบเขียนหนังสือนะลูก มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ลูก เป็นเส้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ดินสอมันนอนอยู่แบบนี้นะครับ เรายกขึ้นมานิดนึง จับแบบคว่ำมือแบบนี้นะครับ นักเรียนดูนะครับลูก การจัดระเบียบนิ้วของเรา นิ้วโป้งแปะ ดินสอวางอยู่นะครับ แล้วก็เอานิ้วสี่นิ้วมาจับแบบนี้ลูก ตรงนี้หนีบไปนิดเดียวนะครับ เห็นไหม เสร็จแล้วก็ดินสอมันจะนอนๆครับลูก เห็นไหมครับ นักเรียนสังเกตดู เห็นไหมครับ มันจะเป็นปื้นๆจากไส้ที่เราเหลาไว้ยาวๆลูก นักเรียนก็ค่อยๆไล่น้ำหนักนะครับลูก ไปจนอ่อนสุด เห็นไหมครับลูก ตรงที่ต้องการจะให้เข้มเราทำไงลูก เราก็ค่อยๆเพิ่มแรงกดนิดนึง เห็นไหมครับลูก นักเรียนฝนซ้ำๆๆๆกันนะครับลูก ไม่ต้องกดหนักมาก ถ้ากดหนักมากไส้ดินสอจะหักนะครับลูก เห็นไหมครับลูก ไล่ไปจนอ่อนสุดเบาสุด นี่คือค่าความเข้มของดินสอ อี อี นะครับลูก เห็นไหมครับ เห็นไหมลูก ไม่ยากเลยนะครับ นักเรียนลองทำดูนะครับ ทางด้านนี้ก็ให้นักเรียนเริ่มจากอ่อนสุดนะลูก แล้วค่อยๆเพิ่มน้ำหนักนะครับ ปลายเข้มสุดลูก ให้เด็กๆไล่น้ำหนักแบบนี้นะครับลูก จากเข้มไปอ่อน จากอ่อนไปหาเข้มนะครับลูก เห็นไหมครับลูก คุณครูอาคมค่อยๆเพิ่มน้ำหนัก เห็นไหมครับลูก ให้เด็กๆนะครับลูก ทำแบบนี้นะครับลูก โดยใช้กระดาษ เอ สี่ นะครับนักเรียน กระดาษ เอ สี่ แนวตั้งนะครับลูก ทำเป็นแถวๆแบบคุณครูไล่ลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเป็นไงครับลูก จนกระทั่งมันสุดแผ่น สุดด้านล่างนี่เลยนะครับนักเรียน อ่า เตรียมกระดาษแบบนี้ลูกนะครับ ทำเสร็จแล้วด้านล่างตรงนี้ให้เด็กๆเขียนชื่อนะครับลูก ชื่อชั้นนามสกุลเลขที่นะครับลูก เสร็จแล้วเก็บใบงานใบนี้นะครับลูก เก็บใบงานใบนี้ใส่แฟ้มไว้เอามาส่งคุณครูวันเปิดเรียนนะครับลูก ทำไปเรื่อยๆครับลูก จนกระทั่งหมดนะครับลูก โอเคครับ สวัสดีครับเด็กๆ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ